มาแล้ว
กูได้มามามา
อยากลกกันมาลกอ่ะ
บ่นี่แม่กูได้มามามา
ถามบอกที่ผมเขาไม่ได้เอา
เออเอามามาเนี่ยบ่
เขากินของเราบ่ค่อยเอาถิ่น
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลกหอมเนาะค่ะ ปลูกหอมแดงแล้วพี่น้อง ปลูกประมาณแปดสิบมื้อหอมกิโลหนึ่งพี่น้อง ปลูกกิโลหนึ่ง แต่ว่าถือว่าปลูกถี่อยู่ คิดว่าแต่สิบ่ลงหัวพี่น้อง มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่แต่กะ ถือว่าโอเคอยู่ หัวงามอยู่พี่น้อง เพราะว่าปลูกนำเรือนย้านบ่ลงหัวเนาะค่ะ เป็นการปลูกหอมแดงเทื่อแรกนำพี่น้อง ใส่น้ำหมัก ใส่น้ำหมัก น้ำหมักบำรุงดิน กับน้ำหมักสองอย่าง กับบำรุง บำรุงพืช ใส่น้ำหมักเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยนิดนิดบ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็แปดสิบมื้อละลก มันสิมีต้นน้อยกับต้นใหญ่ ดินก็บ่ค่อยมีขี้ฝุ่นปานใด บ่ค่อยมีปุ๋ยหมักปานใด อันนี้ ถือว่าหัวงามอยู่เนาะค่ะ ถือว่าหัวงามอยู่ ก็อ่านแต่นำเบิ่งอัน นำ นำโทรศัพท์นี่ค่ะ เพราะว่าเราปลูกเทื่อแรก ปลูกประมาณเจ็ดสิบถึงร้อยมื้อกู้ว่าซั้น ก็ประมาณสามเดือนนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้คือแปดสิบมื้อ สองเดือนกว่าเนาะค่ะ สองเดือนกว่า ก็แก่แล้วล่ะ จนกกมันล้มแล้ว อีกอย่างแมวอะเข้าไปเหยียบดุนำพี่น้อง แมวเข้าไปเหยียบบ่อย เข้าไปเล่นอยู่ข้างในนะพี่น้อง ก็เลยอยากปลูกแนวอื่นล่ะ ก็เลยต้องกู้เนาะค่ะพี่น้อง ถือว่าลงหัวงามอยู่ เพราะว่า เพราะว่าดินเราบ่ค่อยดีปานใด เราใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ใส่ปุ๋ยสองสูตร ปุ๋ยน้ำเนาะค่ะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยเคมีใส่น้อยน้อย ปลูกแล้วว่าสิปลูก ปลูกดาวเรือง สิใช้ตอนสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิตั้งกล้องถ่ายเองเนาะค่ะพี่น้อง บ่เห็นหมดก็ ก็ ก็คือสิบ่ว่าหยังกันเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องถ่ายเองเนาะค่ะ ก็สิบ่เอายาวปานใดเนาะค่ะ พอได้ลงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ได้สองตะกร้าจ้า พ้อกันใหม่จ้า